พระคาถาเมตตาพระคาถาเมตตาบทน,นี้ท่านให้สวดภาวนาพระคาถาเมตตาเพื่อให้อภัยแก่ศัตรูหมู่มารที่คิดทำร้ายเราและจะทำให้ศัตรูหมู่มาน,นั้นเป็นมิตรแก่เราจะทำให้เราปราศจากศัตรูดีนักแลนะโมตัตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมโต,ต,ะตัตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธรรรัะนะโมโต,ต,ะตัตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะวิลุมปะเตวะปุริโสยาวัสะสอุปกัปปติยะธาจันเยวิลุมปติโสวิลุตโตวิลุมปติฐานตหินันติภาโล ยาวะปาปังนปัจจติยทาจะปัจจติปาปังอทภาโลทุกขังนิคตชติละพัติหันตาหันตาลังเชตาลังละพระเตชะยังอโกสะโกจะอโกสังโลสตาระจะโลสะโกอัทะกัมะวิวัตนณโส vị lục tổ vị lùng bạ tỳ tỳ